สวัสดีครับเพื่อนๆจะสวัสดีสองมือไม่ได้นะครับ ไหล่ซ้ายนะครับ ไหปลาร้าหักครับยกแขนขึ้นไม่สุดนะครับ ก็เป็นมาได้ สามวันแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะครับ อุบัติเหตุเกิด วันที่สิบเก้านะครับ อาการนะครับเวลานอนนะครับจะปวดมากนะครับ เพราะว่ากระดูกมันหักนะครับมันไม่เหมือนกับ ถ้ามันหลุดมันเคล็ด อ่ามันยังพอ นวดได้นะครับแต่นี่เราแตะแทบไม่ได้นะครับ ก็คุณหมอบอกให้ใส่ที่ดามหลังเลขแปดนะครับ ไว้หนึ่งเดือนครับเราค่อยไปตรวจ ดูผลเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะจะต่อยังไงครับผมยังนึกไม่ค่อยออกนะครับ มันก็ปวดมากครับด้วย หน้าที่การงานเราด้วยนะครับ เราต้องใช้มืออยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนะครับกลัวเปิดเทอมแล้วจะสอนเด็กไม่ได้นะครับ ก็ภาวนาให้มันหายเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวอีก ครบ หนึ่งเดือนนะครับวัน ที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ คุณหมอนัดไป ตรวจนะครับผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ